ก่อนจะไปเมาส์กับแม่ แม่ขอความกรุณาช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ MY CHANNEL Official ให้แม่ด้วยขอบคุณค่ะ
After Yum สวัสดีค่ะ
เรามีสูตรอะไรไหมว่าอะไรกี่ช้อนยังไง
หนูขึ้นธูปเอาไว้หนูจุดธูปสาบานเอาไว้ว่าจะไม่บอกกับรายการไหนเลย
โอ๊ยตายแล้ว
แม่เดี๋ยวชิมตรงนี้เลยแม่เดี๋ยวเรามีช้อนแม่ ได้เหรอรายการนี้
ชีวิตมันน่าจะดีแล้ว แล้วมันเชิดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะมันลงตอนไหนวะ
มันเป็นหนี้เยอะหมายศาลมาแล้วต้องไปขึ้นศาลแล้วคิดฆ่าตัวตายเลย วันนี้จะตายไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
สนับสนุนโดยลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้ง
ใหม่ Daikin Max Inverter เย็นเร็วทนเต็ม max ต้อง Daikin Max Inverter
สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะรายการที่จะพาไปเมาส์ในเรื่องที่ใครไม่รู้แต่แม่รู้ค่ะวันนี้แม่มีนัดกับเพื่อนซีเพื่อนสนิทคบกันมา 20 กว่าปีนางเป็นตัวแม่แห่งวงการยำพูดชื่อปุ๊บรู้จักปั๊บแต๋ง After Yum วันนี้มาถึงที่เลยไปเจอเธอเลยค่ะ แต๋ง อยู่ไหน
After Yum สวัสดีค่ะ แม่ขำอะไร
สวัสดีอย่าลืมดูให้จบนะคะท้ายรายการเรามีของรางวัลมาแจกเราต้องแต่งตัวขนาดนี้เลยเหรอ
เอาแม่มาทั้งที
ถุงลง
ลูกแม่นั่นแหละที่ตัดมาให้
คุณอาจนะตัดมาให้โอ้
คุณอาจสไตลิสต์คุณอาจ
วันนี้ยำอะไรให้กิน
วันนี้เดี๋ยวยำต้นตำรับปูดำจัมโบ้เอาลุกขึ้นได้แล้วลูกมุดหนีอยู่
<laughs>
นางหนองจำได้ไหมจำนางหนองได้ไหมน้อง
จำได้จ้ะ
วันนี้ยำปูดำจัมโบ้ซึ่งเป็นเมนูแรกของร้านเลย
ครั้งแรกของการเปิดร้าน After Yum มาจากการยำให้ใครกิน
ดุจดิวแล้วชีก็ชอบมากเมนูนี้
นี่
นี่ปูสแหม
อุ้ยน้ำยำต่างๆเนี้ยเราไม่ต้องมากินที่นี่ก็ได้นะยำเองที่บ้านก็กินเหมือนรสชาตินี้มีขายใช่ไหมมีขายใช่ไหม
มีน้ำยำไข่
น้ำยำ After Yum มีอะไรบ้างนะ
น้ำยำน้ำปลาร้าผงทอดกระเทียมเจียวทุกอย่างครบ
อยู่ที่ไหนขายที่ไหนบ้าง
ออนไลน์ทุกช่องทางหน้าเพจมีแล้วก็ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำบางที่ใส่ลงไปเพราะว่า
น้ำลายแตก คือเรามีสูตรอะไรไหมว่าอะไรกี่ช้อนยังไง
หนูขึ้นธูปเอาไว้หนูจุดธูปสาบานเอาไว้ว่าจะไม่บอกกับรายการไหนเลย
โอ๊ยตายแล้ว
แม่เดี๋ยวชิมตรงนี้เลยแม่เดี๋ยวเรามีช้อนแม่ ได้เหรอรายการนี้เอา ยังไงยังไง
ปูจืด
ปูจืดไม่ได้ดอง
แล้วไม่เหม็นคาวเลยน้ำยำเนี่ยอยากให้รู้ว่ามันชื่นใจจริงๆนะ โอ้ ชื่นใจอ่ะมันไม่มีอะไรโดดออกจากกันมันหอมมะนาวเป็นอย่างแรก
ยังไง อันดับแรกมะนาวมาก่อนเลย
มันหอมมะนาวมากแล้วไม่ขมเอางี้ดีกว่าข้อเข่าฉันไม่ค่อยดียืนนานไม่ได้ไปนั่งคุยตรงนั้นเลยดีกว่ามันมีหลายๆเรื่องที่คนน่ะอยากรู้จักแต๋งมากกว่าแค่การเป็นแม่ค้าร้านยำ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตขอตัวไปนั่งก่อน
ทำไม
ย่อเราอะต้องย่อ5 4 3 2บา บา
นั่งคุยกันเป็นเรื่องเป็นราว
แป๊บแม่
ทำไมอะ
เปลี่ยนชุดก่อนมันชุดมันลากยาวอย่างเงี้ย
ทำไมต้องเปลี่ยนชุดก่อน
ชุดนั่งชุดยืนชุดมันหางปลามันยาว
ชุดนั่ง ชุดนั่งก็ชุดหนึ่งชุดยืนก็ชุดหนึ่ง
ชุดนอนก็ชุดหนึ่งนะ
ชุดนอนก็ชุด
ชุดรดน้ำก็ชุดหนึ่งนะ
โอ้
น้องเขาชื่อเทยา
ไอ้เขาบ่นบอกว่าแต๋งเนี่ยเป็นคนที่ถึงไหนถึงกันทุกเรื่องเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องผู้ชายแต่ว่าค่าหน้าแต่งหน้าเนี่ยต่อ
เราไม่พูดอย่างนี้สิลูกแม่ให้โอกาสหนูนะหนูจะได้มีชื่อเสียงในวงการ เอายำมาเลยยำเสิร์ฟได้เลยจ้า
เมนูเราอะพอเริ่มจากยำปูดำแล้วไปทางไหนอีก
จริงๆแล้วเริ่มเดิมทีมันคือกุ้งแก้วแช่น้ำปลาแม่
เอ้า
ที่ทำกันกินอย่างนั้นกุ้งแก้วแล้วรู้สึกว่าทำขายกันเถอะแล้วไม่เอาไม่กล้าขายก็ไม่ขายเพราะกุ้งแก้วของแต๋งอะไม่มีมะระใส่กระเทียมโทนเอา แล้วก็ไม่กล้าขายแล้วก็หายไปจนกระทั่งก็มาเป็นยำปูดำพอปูดำเสร็จแล้วก็เอ๊ะหรือยำกุ้งยำปูยำหอยก็เริ่มหาอะไรกันมาใส่เอา
ยำอ่ะใครก็ต้องกินอยู่แล้วแต่ที่ต้องกินกว่าคือของทอดๆพวกนี้ที่อร่อยกว่าร้านขายของทอดอีก
มันเป็นอย่างนี้ ไก่ทอดอย่างเงี้ยแม่หนูซ้อมทอดลองทอดหนูลองมาเป็นปีๆ2 ปี 3 ปีหนูก็เอาชนะกับเขาจนได้แล้วก็ลองดูแล้วก็ลองปรับสูตรในสไตล์เราแค่นั้นแล้วก็กระเทียมก็มาเจียวเองแม่อันเนี้ยหมูสามแฉกแม่ปลาทอดน้ำปรุงแล้ว
อันนี้เราไปเอาสูตรมาจากร้านไหน
ให้ถ่าย
ร้านตาแฉว
ใช่ไปเรียนแม่ต้องเอา
นี่ก็เมนูใหม่เหรอ
ไม่ขายไม่ขายเอาให้แม่กิน แล้ว
โอ้ตายแล้วตายฉันตายตาหลับของจริงโอ้ดูน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนางเนี่ยเป็นแบบต้องตำปั่นไม่ได้ อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะมันจะหวานหวานเค็มๆแล้วก็กรอบ
ใช่
ชีวิตมันน่าจะดีแล้วแล้วมันเชิดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะมันลงตอนไหนวะ
มันเป็นหนี้เยอะหมายศาลมาแล้วต้องไปขึ้นศาลแล้วคิดฆ่าตัวตายเลย
สนับสนุนโดยหมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X แป้ง BSC ตัวจริงสวยจริง เราจบที่ไหนมา
ถ้าจบจริงๆหนูจบการโรงแรมการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจบทททแต่จบอาหารเครื่องดื่มนะแม่
คนละเรื่องเลย
Food and Beverage Management เลยแล้วเราเกิดมาเป็นสาวประเภทสอง
พ่อแม่เราว่าอะไรไหมตอนเราเป็นอย่างนี้เด็กๆอ่ะ
ตอนนั้นเขายังคิดว่าเขาไม่รู้แต่เขาคงรู้แต่คงไม่รู้แหละ
ไม่เคยว่าอะไรลูกใช่ไหมเวลาที่เราเป็นอย่างนี้
ไม่รู้แหละ เขาก็บอกว่าลูกอันนี้ใส่ผู้หญิงแล้วเมื่อไหร่จะแต่งงานเมื่อไหร่จะมีแฟนเขาก็พูดเข้าหูเราเราก็แบบเอาไงดีวะจนวันนึงเราก็ถ่ายรายการ YouTube สมัยหนึ่ง
เออ
ชื่อรายการปลาช่อนลุยสวนต้องแต่งผู้หญิง แล้วน้าก็เอาไปบอกอาเอาไปบอกพ่อไปถ่ายรายการแบบนี้ไม่กลัวพ่อว่าเหรอด้วยความที่พ่อเป็นคนใต้
อืม อืม
พ่อเป็นพี่ชายคนโตแล้วหนูว่าเอาไงวะเอาพ่อก็โทรมาพอดีบอกถ่ายรายการรู้ไหมคำพูดพ่อพูดว่าไง ตอนที่พ่อเป็นครูอะรอบกองไฟพ่อก็แต่งชุดเนตรนารีเหมือนกัน
อืม
ไม่ต้องไปคิดมากหรอกพ่อมันสนุกขำๆชอบดูเขาปลอบเราอย่างเงี้ยเราก็
โอ้น่ารักอ่ะแล้วเรามาทำอาชีพอะไร
หนูก็เลยมาฝึกงาน
ฝึกงาน
ฝึกแผนกเซลล์ไปฝึกขอฝึกงานกับคนที่แบบว่าเก่งๆในเรื่องของโรงแรมไปขอฝึกงานไม่เอาเงินเดือนอ่ะ
อืม
3 เดือนแม่
อืม
ขอฝึกเลย3 เดือนเดือนแรกเขาไม่อยู่เดือนที่2กลับมา19 วันปรับหนูให้เป็น sales officer แล้วหนูก็ทำงานได้ประมาณ 7-8 เดือนหนูก็บอกว่าพ่อต้องซื้อรถให้หนูแล้วแหละเพราะถ้าอยากให้เห็นลูกเจริญอ่ะซื้อเลย พ่อขึ้นมาซื้อรถให้เลยมือ2 170,000ตอนนั้น
เออ
พอได้รถเราก็ได้ปรับตำแหน่งเป็น sales executive อะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้เป็นเซลล์ฝึกระหว่างเป็นเซลล์เธอทำอะไรอีกไหม
เป็นเซลล์ อีเวนต์ ทำคู่ด้วยนะ ทำคู่ด้วยแม่
ไปเรียนรู้ยังไงแล้วทำงาน organize มันก็ไม่ได้ง่ายไปฝึกงานไหม
ก็สมมติวันนี้ลูกค้า ไม่ต้องฝึกแม่ใช้โรงแรมเป็นการฝึกวันนี้มีงานเลี้ยงแล้วก็พี่เอาตัวนี้ไหมเอาไอ้นี่ไหม
อืม อ๋อเซลล์มันก็จะคอยจัดแจง
พี่เอา MC ไหมพี่เอาแดนเซอร์ไหมมันก็จะเริ่มเพิ่มอย่างเงี้ย
อีกนิดนึงเธอจะเป็นนักร้องแล้วนะเวลานั้นเธอเป็นนักร้องไหมกลางคืน
ทำกลางคืนด้วยแม่ร้องเพลงจอยแขก
นี่ฉันพูดเล่นนะ
แม่เรื่องจริงร้องเพลงมาไม่แต่จอยแขกเก่งฉายาหนูอะ ร้องเพลงหมาไม่แต่จอยแขกเก่ง
ทำไป3อย่างในเวลาเดียวกันเป็นเซลล์เป็น organizer เป็นนักร้อง
นักร้องทำชั่วคราว
มันน่าจะรวยไหมน่าจะก้าวหน้าไหม
ถ้าเงินมาจริงๆมาจากงาน organize
อ่า
แล้วก็ไปรับอีกหนึ่งงานที่เรารู้จักกันงานอีกงานไปเป็นเลขา บ้านเรือยอช
อ๋อ อ่าอ่า
ที่เราเจอกันครั้งแรกผู้หญิงคนนี้ชื่อเจนนิเฟอร์คิมนั่งตาตีๆอยู่โต๊ะหน้าเวทีตึงๆงานแล้วก็นั่ง
อ่า เขาจ้างไปร้องเพลงในบ้าน
20 กว่าปีก่อนนะเศรษฐีท่านหนึ่ง
เศรษฐีก็เลยเจอนาง
ซอยบ้านทั้งซอยอย่างเงี้ยเป็นบ้านนะบ้านจอดเรือยอชต์อย่างเงี้ยบ้านคาราโอเกะบ้านหลังนี้บ้านหลังนั้นสมัยก่อนก็เจนนิเฟอร์คิม
ยังไม่ดัง
ไม่ดังจะพอขึ้นไปร้องเพลงก็ร้องเพราะนี่ตอนนั้นตอนร้องเพราะก็ไม่ได้สนใจก็คุยกันเป็นมารยาท
จนถึงที่สุดแล้วตอนนี้มาจะ20 ปีแล้วที่รู้จักกันระหว่างที่รู้จักกันน่ะเหมือนแบบเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ใช่หนูทำโรงแรมไง
เธอจับเงินแสนครั้งแรกอายุเท่าไหร่
โอ้ยเงินแสนก่อน20 คุณเขาอะคืนหนึ่ง30,000นะเมื่อก่อนนะ
ให้ค่า
ให้ค่ากินข้าวรับงานกินข้าวแม่เรื่องจริง
อีนี่เขาผู้ใหญ่เก่งทำงานเก่งแล้วผู้ใหญ่เอ็นดูก็จะให้ทิปเธอได้ทิปเธอไม่ได้ค่าตัว
เลยทิป30,000
ชีวิตมันน่าจะดีแล้วแล้วมันเชิดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะมันลงตอนไหนวะ
คนที่คิดว่า
หัวทิ่มลงไปอย่างเงี้ยตอนไหน
พอหนูคิดว่าหนูเก่ง คนที่คิดว่าตัวเองเก่งเด่นหล่อสวยรวยดังมักจะพังทุกคนหนูคิดว่าหนูเก่งหาเงินเก่งคนเก่งๆอย่างฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเอาเงินอนาคตมาใช้ แล้วแม่8แบงค์อ่ะ
วันหนึ่งจะโดนกี่รอบเนี่ย
โอ้เป็นร้อยแม่โทรวนอยู่อย่างนั้นน่ะ
ไม่บอกพ่อแม่
ไม่บอก
ทำไมไม่ขอตังค์พ่อแม่มา
ไม่บอกเลย แล้วเขาก็โทรมาทุกวันเป็นไรลูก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 เราก็บอกว่าปกติดีนี่ตอนนั้นไม่ได้ทำงานประจำด้วยนะออกจากงานประจำเพราะมั่นหน้าว่าคนเก่งๆอย่างฉัน
เดี๋ยวก็ได้งาน
ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จหนูรับฟรีแลนซ์แม่แล้วรับฟรีแลนซ์แล้วช่วงที่ฟรีแลนซ์หนักๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แม่ไปเจอแบบว่ามหาชนวางบิล แม่กำไรหนู 20% หนูจัดแสนกำไร 20,000อ่ะหนูต้องไปกู้ดอกนอกระบบอ่ะมาจ่ายค่างานกำไรไม่ได้แล้วนะงานเนี้ย
เอา
เอาไหมล่ะเอา
ทำทำไม
ตอนนั้นเราชอบมันขึ้นหลังเสือแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ลงไม่ได้แล้ว
พอสุดท้ายหนูก็นี่มันก็เริ่มทั้งนอกระบบทั้งในระบบจนวันหนึ่งมันอยู่ประมาณ 6-7 เดือนนะแม่เชื่อป่ะมันเป็นหนี้เยอะหมายศาลมาอย่างเงี้ย
เป็นหนี้เยอะแล้วหมายศาลมาแล้วไง
เอาแล้วหมายศาลมาแล้วต้องไปขึ้นศาลแล้วคิดฆ่าตัวตายเลย
มันเครียดเพราะว่าแม่พ่อแม่ก็ไม่บอก
ไม่บอกแล้ววันนั้นก็ตัดสินใจขับรถไปทำงานอีกที่หนึ่งแล้วก็ตั้งใจจะขับรถเนาะแม่หนูจะหักรถอย่างนี้เลยนะกำลังจะกลับพ่อโทรมาตึ้งฮัลโหล มันอยู่ดีแม่อย่างเงี้ยจะฆ่าตัวตายแล้วเหมือนจะสั่งลา <laughs> ไม่พูดเลย <laughs> ร้องแบบคนสติแตกอะเป็นไรลูกเป็นไรลูกเป็นไรลูกเป็นไรเขาก็ห่วงเรา <laughs> อันนี้จะตายไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วแม่อยู่อย่างเงี้ยสติอยู่อย่างเงี้ยจะบอกไม่เป็นไรใจเย็นๆเดี๋ยวจ่ายให้หมดเลย <laughs> แล้วมันก็เริ่มลงอ๋อโล่งแล้วพ่อบอกแม่กูหลุดแล้ว เรากังวลแค่เขาคนเดียวแม่
พ่อแม่จ่ายหนี้ให้เท่าไหร่
ช่วงนั้นอะหลายแสนค่าบ้านหมื่นรถหมื่นอะจ่ายให้อยู่ทุกเดือน
พ่อพูดคำไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันได้สติ
ไม่เป็นไรลูกคำเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจัดการ
จากลูกรักจนมาถึงวันนี้ยำอันดับหนึ่งของประเทศไทยพ่อแม่เรามายืนต่อคิวต่อแถวเพื่อมาแอบดูความสำเร็จของลูกเขาบอกอะไรเราไหมว่าเขาภูมิใจเหลือเกินเขาลูบหัวลูบหลังอะไรยังไงไหม
กับพ่อจะห้าวใส่กันเสือกับเสือแม่
เหมือนกัน
เหมือนกันพ่อพูดเลยดักทุกคำพอสมมติพ่อว่า พ่อซื้อแก๊สให้หน่อยซื้อทำไม2 ถังซื้อมาเลย4 ถัง กวนอย่างนี้เลยแต่กับแม่เราจะอ่อนแม่ก็จะบอกลูกเป็นไงอะไร
กวนพ่อแล้ว แม่บอกไหมแม่บอกว่าพ่อภูมิใจเหลือเกิน
คือต้องบอกอย่างนี้แม่คือเวลาร้องไห้หรือเสียใจหรืออะไรเกิดขึ้นก็ตามแม่ก็บอกว่าลูกรู้ไหมลูกคือโพธิสัตว์ของพ่อของแม่เขาใช้คำนี้แม่โชคดีเหลือเกินที่ได้ลูกเป็นลูกลูกไม่เคยทำอะไรให้แม่เสียใจหรือผิดหวังเลย
เราว่าเราก็มีนิสัยช่างแกล้งช่างกวนเหมือนพ่อ
เรากวน แกล้งแต่พอสุดท้ายเราก็ไหว้ขอขมารดน้ำแล้วหยอกนะ
มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนจะรู้ทัน แต่รู้ไม่ทัน ซึ่งมันเป็นหลักปกติทั่วไปของผู้หญิงเก่ง หรือกระเทยเก่ง เรื่องผู้ชาย เคยเจอผู้ชายแบบพันๆหรือใช้แรงบ้างไหม
หนูเป็นสะใภ้เกาหลีแม่ มันจะฆ่าหนูตอนนั้นอะ
สนับสนุนโดยไทรลาจีน่า The Origin Clinic ในฐานะที่สนิทกันมาก
อ่ะ
และแต่ก็บอกว่าเราเป็นคนจริงใจ เราไม่เคยโกหกตัวเอง
อ่ะ
เรื่องผู้ชายโกหกตัวเองตลอด
มันก็
ทำไมเรื่องผู้ชายต้องโกหกตัวเองตลอดมันเป็นไร
หนูไม่ได้โกหกตัวเองแต่เขารักหนูนะแม่ เขารักเราอ่ะ
ชอบผู้ชายสไตล์ไหนกัน
เอาจริงๆเลยนะชอบผู้ชายนักธุรกิจชอบผู้ชาย smart ชอบนักร้องนักดนตรีนักธุรกิจสูง180 up นี่คือ taste หนู
อันนั้นเนี่ยยังไม่ยากฉายาแต๋งแต๋ง After Yum คือนักล่าชายแท้
เท่านั้น
ทำไมวะมันยากนะน่ะ
ยากแม่
ยากกว่าสูง180ยากกว่า
แม่
นักธุรกิจยากกว่า
สมมติหนูเล็งคนนี้เอาไว้อะหนูอยากได้เขาอะ3
artist
ปีหนูก็จะรอ หนูก็เล็งอย่างเงี้ยแล้วระหว่างเล็งหนูก็หาเขา
เธอ เราพุ่งไหมเราพุ่งไหม
ไม่พุ่งหนูไปเรื่อยๆของหนูระหว่างนั้นหนูก็หาคนอื่นไปเรื่อยๆเหมือนกันมันต้องติดสักคนหนึ่งแหละวะหนูใช้ความจริงใจแล้วมันก็ติดมีติดมาบ้าง
อย่าบอกว่าใช้แก่ความจริงใจใช้เงินเก
ไม่เคยใช้เงิน่จะหญิง
ง
โนจ้าโนค่ะรถทองมือถือเพชรค่ะ
<laughs>
โน
เวลาที่เราแบบไปแอลผู้ชายหมุ่งไปเปย์มั่งไปอะไรอย่างเงี้ยเคยเจอผู้ชายแบบพันๆหรือใช้แรงบ้างไหม
ไม่ได้แอลอันนั้นเรียกว่าการแต่งงานระยะสั้น เราแต่งงานแบบชั่วคราว3
เธอไปแต่งงานกับใครระยะสั้น
ชั่วโมงแม่ หนูเป็นสะใภ้เกาหลีแม่หนูบินไปเกาหลี
ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่อง
10 วันทำงาน
นานหรือยังเรื่องเนี้ย
เรื่องนี้ก็เป็นหลายปีแล้วนะก่อนช่วงที่เราไม่ก็ได้คุยกันอะ
มันคืออะไร
มันคือ massage แม่หนูเมื่อยเดินเยอะ
service เรียกผู้ชายเกาหลีที่
yes
เป็นคนนวดพวกเนี้ย
มาเหมือนแบบปกนิตยสารน่ะ
คือหล่อเท่ากับพระเอกเลย
อย่างนั้นเลยแม่ก็เธอหยิบมือถือเลยถ่ายถาปนีเอียดเสียใจเข้าสิงส่งให้เพื่อนอวดเลยอวดปรึ้งปรึ้งก็หลังจากแต่งงานจบเนาะก็จะหย่ากันละแล้วก็
กี่ชั่วโมงอะแต่งงาน
2-3 ชั่วโมงแม่
เสียเงินไปเท่าไหร่แต่งงานเสร็จ
ก็คนหนึ่งประมาณ 7,000 บาทแล้วกำลังจะแลกคอนแทคหน้าจอมันค้างอยู่รูปมันอะเต็มหน้าเห็นหน้าอย่างเงี้ยมันก็ what ก็เธอใจหล่นติ้วเลยนะแม่ มันบอก give me more money
เพราะว่าเราเอาหน้ามันไปส่งให้เพื่อน
ใช่ I will kill you มันจะฆ่าหนูตอนนั้นอะ แต่หนูก็ต้องให้ตังค์ที่มีเท่าที่มีให้มันหมดเลย
หนูให้ไปเท่าไหร่
จำไม่ได้แม่หนูตกใจ moment นั้นแล้วไม่กล้านอนห้องตัวเองไปขอห้องน้องเพื่อนขอนอนกลัวมันกลับมาฆ่า
เป็นการแต่งงานที่วุ่นวายมาก
และอีกคืนหนูก็เรียกมาใหม่อีกคนนึง
อันนี้คือความสนุกของเราจริงๆแล้วอ่ะคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้จักว่าแต๋งจริงเป็นผู้หญิงที่ตัวใหญ่แต่ใจเงี้ยแล้วก็อ่องแงงงองแงงงองแงงเขาเป็นคนที่
ใช่
sensitive เรื่องความรักเขาเป็นคนที่เหมือนผู้หญิงดีๆคนหนึ่งอ่ะเวลาที่เขาชอบผู้ชายเขาจะชอบเป็นผู้ชายดีๆแล้วผลักดันอุ้มชูทุกอย่างทุกเรื่อง
ใช่
แล้วเวลาผู้ชาย
แม่เห็นมาหลายคนแล้ว
เวลาผู้ชายคนนั้นไปแต๋งไม่เคยฟูมฟายโพสต์ด่าเอาไปด่าให้ใครฟังใดๆเลยอยากมีชีวิตคู่แบบไหน
ถ้ามีชีวิตคู่จริงๆอยากได้คนเข้ามาช่วยทำงาน
กูว่ากูไปก่อนนะ <laughs> ทำงานเยอะขนาดนี้ไม่เอาหรอก
อยากได้คนเข้ามาช่วยทำงาน
ใครจะมาเนี่ยงานเยอะขนาดนี้
แล้วก็อยากได้คนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจไม่ต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งหึงหวงระแวงระวังหรือการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของบางที
วันหนึ่งถ้าเราเจอผู้ชายที่ใช่ของเราเราอยากให้มาช่วยการงานไม่หึงไม่อะไรเพราะจริงๆแต๋งอะแต๋งเป็นคนพูดเล่นกับพี่จะพูดเสียงดังแต่ถ้าพูดกับแฟนเขาจะพูดเบาๆแล้วยิ่งมีเหตุมีผลนะแต๋งจะใจเย็นมากมากจนนึกในใจว่าที่กูคุยกับแม่ชีหรือนักจิตวิทยาหรือเปล่าทำไมแต๋งพูดกับผู้ชายใจเย็นคนที่แบบเป็นคู่ใจเขาเนาะ
ทุกเรื่อง เราต้องเข้าใจเขาอันดับหนึ่งก่อนว่าเขาเป็นยังไงอารมณ์มันแบบไหนแล้วก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าอ๋อเขาเป็นสายนี้แบบนี้แล้วก็ให้เหตุผลให้ตรรกะที่ถูกต้องมุมมอง
เวลามันมาหลอกนี่รู้ไหมเวลาผู้ชายมาหลอก
รู้ถ้าใครจะหลอกเราจะรู้เลยอันนี้หลอก
เอาจริงๆแล้วอะถึงแต๋งจะบอกแม่ว่าเนี่ยอยากได้แฟนอย่างงู้นอย่างนี้อะเอาจริงๆเธอไม่มีเวลาไปหาหรอกเพราะวันๆเธอโปรเจกต์ของเธอนี่ขยายกี่สาขาแล้วเริ่มพัทยา
ไม่มี จริงๆพัทยาแล้วก็มีตอนนั้นเหมือนระยองเป็นจอยเวนเจอร์ธุรกิจร่วมทุนแล้วก็เดอะคริสตัลแล้วก็เดี๋ยวมีที่ปิ่นเกล้า
ตึกเซนส์ตึกเดียวกับคอปเปอร์
เดอะเซนปิ่นเกล้าใช่เปิดวันที่11พฤษภา
เอาจริงๆแหละเขาเป็นคนที่รักการร้องเพลงแล้วก็ชอบร้องเพลงจนแบบล่าสุดที่เขาแอบเปิดค่ายเพลงค่ายเราชื่ออะไรกัน
เอสตาดิโอ
S Studio Entertainment
มีศิลปินในสังกัดเราด้วย
ใคร
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
<laughs>
เบอร์สอง จับพลัดจับผลู
แล้วเนี่ยเพิ่งมารู้วันนี้ว่านางเปิดค่ายเพลงนางแค่บอกว่าแม่แต๋งจะเปิดซิงเกิลของแต๋ง
อย่าเรียกว่าเพลงเรียกว่า sound ไม่มีให้ดูด้วยแม่เซอร์ไพรส์อยากดูไหมล่ะ
อะไรมันอะไร อยากดูอยากดูชื่อเพลงอะไรเนี่ย
ได้มากแม่เกิดมาเพื่อสงกรานต์
ได้มาก ได้มาก ได้มาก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 ได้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 มากแม่ เลิศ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  ดีอ่ะ ได้เท่าไหร่อ่ะ ดีอ่ะ โอ้ยฉันรัก ได้มากแม่
แม่เหนื่อย
นั่นเป็นเพลงที่สนุกนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือสองคนนี้คือ
นี่ ศิลปินในสังกัดหนูศิลปินในสังกัดคนแรกพี่เฮนเอสตาดิโอเฮนรี่ซินเวีย
ซินเวียน้องสองคนนี้ก็กำลังจะออก
มีผลงานเรียบร้อยแล้วซีรีส์วายทั้งคู่คนนี้มีซิงเกิล2เพลงไปพักผ่อนไปลุกไป
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเลยเนี่ย
ปิดเพลงได้นะขอบคุณนะคะ
ศิลปินเบอร์ใหม่ของเขานะคะในค่ายของเขาทั้งสองคนเลย
กรุณาเรียกดิฉันว่าศิลปินและกำลังจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นดีว่า
เพลงนี้จะ on
on วันที่ปล่อยที่จริงๆ ปล่อย teaser ไปแล้วเมื่อวันที่ 30 มีนา แล้ว on ที่ 4 เมษา
ทางช่อง
YouTube S Studio Entertainment ฝากละครเรื่องเฟื่องนครด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงมีผลงานทางด้านวงการบันเทิงพิธีกรรายการต่างๆ และ YouTube รายการใหม่คู่กับพี่มดดำคุยแหลกดึกแม่
วันนี้ขอบคุณมากแต๋งขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ดีใจแม่นี่วาจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยกราบขออภัยแฟนๆของเจกิมด้วยนะคะ
คำถามท้ายรายการนะคะ ถามว่าเพลงซิงเกิลล่าสุดของแต๋งชื่อว่าอะไร ทราบคำตอบกันแล้วนะคะ เข้ามาตอบได้ที่เพจเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมค่ะ ของรางวัลของเราคือกระทะโคเรคิงรุ่น Diamond X Series รุ่นใหม่ล่าสุดจากโคเรคิงค่ะ อาทิตย์หน้าแม่จะพาไปเมาส์กับใครนะคะ ติดตามได้ทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง ทางช่องอมรินทีวี HD ช่อง 34 หรือชมย้อนหลังได้ที่ MY Channel Official ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ
ไปบ้านนางตี 2ตี 3นางจะบอกแม่ง่วงแล้วลูก อีนี่ก็เดินตามไประเบียงนี่ก็เดินตามเข้านอนนี่ก็เดินตาม แล้วนางอย่างเงี้ย
เจอกันตั้งแต่3 ทุ่มยันตี 3กว่า ไม่หยุดพูดเลยสนิทกันมากไงทำอะไรก็ได้
Amarin Tiwi.